จ้า เอาฟังล่ำ
ความสุขีมายังทาน เจ้าคณะเสียงอิสาน มาวันตานให้หวานมวน แฟนแฟนพี่มีทั้งมวล ขอเชิญชวนมานั่งล้อม ตัวผมพร้อมสิกล่อมแฟน ก้าวถึงในแผ่นพื้น ผ่านตำเมืองบาดาล เป็นสถานนาโค อยู่เน่าในนี้ มีนาคีหลายล้านรักษาการ ในพื้นแผ่น นาขนาดอ่างแน่นแสนสั้นอยู่เนา นาโคพระบาทเจ้า ผู้เป็นใหญ่ ใน บาดาล ส่วนนงคานมณีแดงคือแม่เมืองเคียงสอน
ขอไว้พรลุงป่าปวงสถาทุกทุกที สมมุติเป็นนาคี มานีแดงแกนไทยเมียเท้านางเสวย ฉันบอกเคยคิดลายสติอยู่ในธรรม จำคำสอนพระนาโถ แม่นพุทโธทำแก้ว อันแนวใดเป็นแนวอ่อนสละไปบ่ให้ดัง หวังกุศลสืบสร้างภายพุน อยู่สวรรค์ พ่อแม่เอ่ย
ก่อนสิว่าขอประกาศก็เด้อพระองค์อาทูลเชิญพระองค์เว้าพะยะค่ะ
น้อมกราบคารวะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายสา ตัวผมมีน้ำไว้หน้าโคองค์พระบาท เสวยอาจอยู่นามหน้าที่กวงควงกระแส มณีแดงแก่นไทยเมียมิงมเหสี ปากกายเพชรผู้มีนอพระองค์ผู้เป็นเจ้า
อัญชุลีพระองค์ใจใจเมืองนายเนตร มณีแดงพำลูกแก้วทวินไหวพี่พระองค์มณีแดงขอไหวเจ้าค่ะ
เมียเพิ่น
ประกายเพชรกราบน้อมจอมเกตทั้งสองย่อฉลองวันท้าพอพระองค์ผู้เป็นเจ้า
ลูกไส้ไงเพิ่น
เดชมณีทอนเท้าประนมเกตเกษาขอวันท่าเหนือหัวท่านพระองค์ผู้เป็นเจ้า
ลูกไส้หน่อยเพิ่น
หม่อมฉันขอถวายบังคมเช่นกันเพคะเด็ดปูเด็ดยา
อันนี้ลูกไผ่เพิ่น
เด็ดแม่คะ จ้าลูก อืมบังคมไป เด็ดแม่ค้าตอนนี้น่ะเพชรนิ่นเองได้มันกับเด็ดพี่ประกายเพชรตังโดนหน้าแล้วเหตุไฉนเด็ดปูเด็ดญาติน่ะถึงมาจัดพิธีสยุมพรเนี่ยหม่อมฉันสักที่
หม่อมฉันนาคินีวันนี้มาเยี่ยมพระองค์เพคะ หม่อมฉันอยากรู้ว่ามือใดหม่อมฉันจังจะได้อุ้มหลานล่ะเพคะ
แม่นอะไรปะคะ
นางนายคินี่เอ้ย เราก็บ่ต่างกันกับเจ้า เราก็อยากอุ้มหลานคือกัน ประกายเพชรเจ้าเป็นหยังขึ้นมานอนกับเมียล่ะลูก หรือว่า เพชรนี่เจ้าสิเป็นหมันบ่ลูกฮะ
เด็ดปูดส่งพระดูถูกความฉันเกินไปแล้วได้ไหมคะเพชรนิ่นเองตั้งใจผลิตลูกกับเด็ดพี่ประกายเพชรตลอดเวลาพยายามยั่วแต่ว่าเด็ดพี่เองบ่เคยสนใจหม่อมฉันเลย
เอา
มีคนอื่น
เป็นหยังปลาไก่เพชรคือบ่นอนน้ำเมียล่ะลูกย่ำใดสิได้ลูกได้เต้าน้ำเพิ่นล่ะลูก
ลูกขอทูลบาทเพื่อน ผู้วนาสองสี เหตุที่มีความคิดบ่ลำมองเมียแก้ว
บอกเพิ่นไปว่าอยากไล่เมียว่าสั่น
แนวว่าลูกถือมันศีลธรรมทัดเทียง จำศีลในปราสาทกวงประสงค์ได้ส่วนดี อธิษฐานต่อฟ้าให้ลิงลำน้ำดูบัตรบุญนำสู่กสิมีบุตรตาเกิดมาเป็นไส้ได้ องค์จอมไตอภัยเท่าบ่ถึงข้าวบ่ทันห่วม อีกสองวันข้างหน้า
สองวัน
พรรษาสิน สิห่วมนอน โอ้ย พอเอ่
ย่าเอาทองใช่ม่อมฉันอยาก
ย
สองวันสองวัน
ไล่หูพะยะค่ะ
ลูกบ่ได้เกียรติบ่ได้สร้างอย่างเมียผมดอกเสด็จพอเสด็จแม่แต่ว่าในตอนนี้ลูกกำลังถือศีลเพื่อสิให้ได้ลูกที่ดีมาเกิดพอสิ้นพรรษาแล้วลูกจังสิเขาห่วมหอนอนกับพระนางพยาคาเสด็จพอเสด็จแม่
องค์ชายประกายเพชรลูกเขยแม่
อืม
การบำเพ็ญเพียรมันก็ดีอยู่ดอก แต่ว่าการบ้านการเรือนครอบครัวมันต้องมาก่อน
แม่
หรือว่า องค์ชายมีไหมหรือ
ว้ายเด็ดแม่คะหรือว่าเด็ดพี่ประกายเพชรจะมีไหมแบบนี้ เพชรนี่รับประเด็นนะคะเนี่ยไม่ยอมนะเนี่ย
เพชรนิน เจ้าฟังพี่ก่อนพี่ก็บอกอยู่ว่าตอนเนี่ยพี่กำลังถือศีลภาวนาอยู่พ่อออกจากศีลแล้วพี่ก็สิกลับมาหาเจ้าคือเก่านั่นแหละเพชรนิน
ต้องประตัวนะเพคะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ ลูกมีความคิดว่าอีกสองวันทางหน้านี่สิเป็นวันเข้าพรรษา ลูกมีความคิดว่าสิพาบริวารหน้าข้าหน้าขี้ของเฮา ไปจุดบังไฟถวายเป็นพระพุทธบูชาเสด็จเสด็จพ่อ
แม่นแล้วพะยะค่ะ
เอาละประกายเพชรลูกเอ้ย ถ้าจะบอกเช่นนั้น ให้พวกเจ้าบริวารนาคีนาคาทั้งหลาย ขึ้นไปยังพื้นเมืองคนมนุษย์โลก จุดบังไฟทรงขึ้นบูชาไทยพุทธองค์เด้อลูกเด้อ
ไปปะ
ให้พวกเจ้าพากันขึ้นไปเมืองมนุษย์แล้วก็จุดบังไฟเด้อลูกเด้อ
พอดีเลยค่ะเด็ดปูขาเพชรนี่น่ะอยากพานางสนมขึ้นไปเที่ยวปูดขากินขนมสายไหมปุ่นน่ะ ทั้งโคก
พระพี่นางอย่าไปโถ มันเป็นงานของผู้ชาย
เออ
ปัญหาไปเฮ็ดบ่ถึกวิธีนะบังไฟแลนต่ำมันสิบาดเจ็บซื่อๆได้ผมว่านะ
นั่นต่ำเลยบ่
แม่นแล้วเพคะอย่าไปเถอะเมืองมนุษย์มันเป็นตะยานกระดอ
ที่
แม่นเพคะ
เออม่อมฉันสิผ้าหนีดอกโอ้ยอยากไร
อันเด็ดพ่อเพคะ
ว่าในสมโอ
เออถ้าเกิดพระธิดาพ่อไปนี่ม่อมฉันสองผัวเมียนี่ขอติดต้อยหอยตามพระองค์นี่สององค์นี่ไปน้ำได้บ่เพคะ
แม่นแล้วพะยะค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น พวกเจ้าสองตน ดูแลประกายเพชรลูกของเราให้ดีเด้อ
เพคะ
พะยะค่ะ
ไป พวกเจ้ารีบออกเดินทางกันไปเลยไป
เอาสีระเปียดนิ่นเอาตามที่เสด็จพ่อเบารอพี่บ่นานวันเดี๋ยวพี่ก็กลับมาหาเจ้าแต่ถ้าสมมติว่าเจ้าว่าฟังความพี่ พี่สิบ่อภิเษกสมรสน้ำเจ้านะ
เด็ดพี่ขาเพชรนี่รอเลยซื้อว่าไปก็ได้ถ่าอยู่เมืองบาดาลเสื้อนเด็ดพี่ไปขึ้นโคกให้มันสนุกได้ไหมคะ
อันนี้แนวน้ำเสือกษัตรีนาคอ่อน พนางคิดอ่อนตอนแต่น้ำอายผู้เดียว พี่อย่าใจคนเดียวเอาไม่ให้ใจสอง นางผู้ของในบาดาลสิอยู่รอคอยสอน เวลาจอนไปนาอย่าหัวสาสาวอื่น สาวงามแตกวุ่นวุ่น ตาอายกะอย่ามอง
โอ้ยเจ้าผู้ท้องคำลานสมพานลูกแม่ เจ้าอย่าคิดยากแท้สิแสนเศร้าเก่าใจ เพชรนิดหน่อยนาไทยอดทนอยู่ข้าวเดียวตอนนี้เฮาถือศิลกามความกุม อีกว่าโดนนั้นมือว่าแพงสิกับเตา กาสิได้ห่วมเท้า จอมเจ้า อยู่สาเวย ลูกแม่ เอ้ยป้าแม่สิไปส่ง
ไปเลย
ทูลเชิญเตยพะยะค่ะ
เอามึงอึด
ทูลเชิญเสด็จเพคะ
ว่าจะแค่ไหนกัน